ตีสิบเดย์ รายการตีสิบเดย์ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ให้อารมณ์พาไปกับเมืองไทย 5 ภาค ไปตามอารมณ์กับคนอารมณ์ดี
ค่ะ
อย่างซาร่าสีสันตะวันออกจันทบุรีอ่ะซาร่าเอากล้องไปเลยครับ รับไปเลย
ยินดีที่สุดเลยค่ะคุณอาวิทยวัฒน์แหมสีสันตะวันออกก็ต้องที่นี่นะคะ จังหวัดจันทบุรีค่ะ และที่ซาร่ายืนอยู่ตรงนี้ก็คือเนินนางพญาค่ะ เป็นถนนเลียบชายหาดที่สวยที่สุดในภาคตะวันออกเลยนะคะ ว่าแล้วก็ขอถ่ายที่นี่รูปแรกเลยนะคะ ภาคตะวันออกดูจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในอันดับต้นๆของคนเมือง เพราะวิวทิวทัศน์ที่สวยงามไม่แพ้ที่ไหน และพร้อมสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาหาความสุขในวันพักผ่อน เป็นสีสันตะวันออกได้เป็นอย่างดี ถึงแล้วค่ะ สีสันแห่งตะวันออกนะคะ และตรงนี้ก็คือหินสีชมพูค่ะ สวัสดีค่ะพี่โอ๊ตนะคะ
ครับ
พาซาร่ามายืนอยู่ตรงนี้นะคะพี่โอ๊ตคะแล้วหินที่เนี่ยเป็นสีชมพูได้ยังไงอะคะ
หินสีชมพูที่นี่นะครับก็คือเป็นหินทรายอาคอสนะครับมีส่วนประกอบหลัก
ค่ะ
3 ส่วนนะครับก็จะมีแร่ควอตซ์แร่เศษหินและก็แร่เฟลสปาเขาจะแสดงออกในเรื่องของสีคือเป็นสีชมพูหรือชมพูม่วง
ว้าวว้าว
และก็ รายการนี้เป็นรายการแรก
โอ
ที่
้
เปิดตัวเรื่องของมือสีชมพูนะครับอยู่ระหว่างทางเดินเข้ามาจุดแลนด์มาร์ค
ค่ะ ใช่ใช่นี่หินรูปมือเลยค่ะ มือ หิน หินทรงมือ มีชื่อหรือยังคะ
ยังไม่มีชื่อครับ
หนูขอพูดได้ไหม
ผมว่า
มือแห่งความรัก
มือของเขา ยังไม่การันตีใช่ไหม
สีสันสดใสอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะซาร่าก็แต่งชุดเป็นสาวยวนนะคะ พอดีว่ามีนัดกับหนุ่มยวนไว้อะค่ะ ขอตัวกันนะคะ ซินเจ้า
สินเจ้า
ซินเจ้าแปลว่าสวัสดีใช่ไหมคะ
แปลว่าสวัสดี
และนี่ค่ะ คุณลุงวิเชียรจะพาซาร่ามาเที่ยวหมู่บ้านยวนใช่ไหมคะ
ครับผม
เอ๊ะ สวัสดีค่ะ
Đi là chia nhau nữaนะ
มาเที่ยวใหม่นะ
อ่า
คุณยายแอบหอมชุมชนยวนนี่ก่อตั้งมานานหรือยังคะ
ก็มาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
คุณลุงก็มาในช่วงนั้นเลยเหรอคะ
ไม่ปู่ย่าตายายเข้ามาแล้วก็ ลุงนี่ก็มาสืบทอดเป็นหลานเป็นเหลนแล้ว
มา แล้วก็หนูเดินเข้ามาเห็นว่าข้างหน้ามีโบสถ์สวยมากเลย เป็นโบสถ์ของชาวยวนเหมือนกันใช่ไหมคะ
ของชาวยวนก็เริ่มแรกมาเป็นมิชชันนารีมาที่แรกก็มาช่วย
มาเผยแพร่ศาสนา
บอกกับชาวบ้านเผยแพร่แล้วก็ ชาวบ้านก็ช่วยกันคนที่เขามีสวนเขาก็มีไม้ในสวนไงเขาก็บริจาคกันและที่หลักๆจริงๆนะไปตัดกันที่เกาะช้างเนี่ยไปทิ้ง6 วัน 6 คืนเอาเรือกลับมา
ค่ะ โอ
ไป้เอาที่เกาะช้าง
แสดงว่าก็ใช้เวลานานในการสร้างโบสถ์เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่
กำเอิญกำเอิญสินเจ้ากำเอิญนี่ยาวแอะเป็นไงลุงนี่หนูแต่งเพลงเลยนะลุงนะภาษายวนเลยนะลุง
นี่ขนาดอยู่เดียวเดียวเองนะเนี่ยขอบคุณมากมาก
กำเอิญเก่าเก่าไปแล้วลุง ข้างหลังซาร่าคือหมู่บ้านไร้แผ่นดินนะคะเป็นหมู่บ้านที่อยู่กลางทะเลไม่มีถนนเข้าไปถึงค่ะและตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินทางไปดูเหยี่ยวค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะซาร่าก็ได้มาอยู่ที่กลางทะเลแล้วนะคะที่เขาได้มีกิจกรรมล่องแพเปียกแบบนี้นะคะเพื่อให้อาหารเหยี่ยวแดงที่อยู่ข้างบนนี้ ตั้งแต่เวลาบ่าย 3 โมงถึง 5 โมงเย็นนะคะมาได้ทุกวันดูได้ทั้งปีเลยค่ะและเพื่อความปลอดภัยควรใส่ชูชีพไว้ตลอดนะคะไม่ว่าจะกิน จะเต้น วู้ฮู้สนุกจริงๆเลยค่ะขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ นี่แหละค่ะสีสันของตะวันออกแต่ละสถานที่มีความสนุกสุดเซอร์ไพรส์ฝังอยู่ในตัวของมันเคยได้ยินประโยคนี้ไหมคะจงตกหลุมรักใครสักคนหากคุณต้องการเพิ่มพลังให้กับชีวิตตอนนี้ซาร่าคิดว่าซาร่าตกหลุมรักสีสันของตะวันออกจนหมดใจเลยล่ะค่ะ การเดินทางมาเที่ยวครั้งนี้เป็นการเติมพลังชีวิตของซาร่าให้มีสีสันขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ
อย่าลืมนะครับ กด Subscribe มาเพื่อเป็นครอบครัวเดียวกับ 2020 Entertainment ถ้าไม่อยากพลาดโอกาสที่จะหัวเราะพร้อมไปกับพวกเรา
ใช่แล้วค่ะ